มาแล้วครับขบวน 133 นะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮด ตามเวลาเลยนะครับ ตี 5 1 นาทีนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ขบวน 559 นี่ เพิ่งไปก่อนหน้านี้สักพักหนึ่ง ตามหลัง 25 ไปเลยนะครับขบวน 559 วันนี้ทำเวลาดีนะครับ ผ่านบ้านแฮดตามเวลาเป๊ะเลยนะครับวันนี้ แต่วันนี้ทำไมไฟสว่างมากนะครับ ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับ เหมือนไฟ QSY นะครับ โอ้วันนี้ได้ QSY 5248 นะครับ 133 น่าจะได้เป็นครั้งที่ 5 แล้วครับ เพราะว่าครั้งที่ 4 นี่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับที่ตอนที่มา ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ